Good morning, student ประถม four. Meet Kru Bua again. Today we will following the content from last clip. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูบัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาที่ต่อจากวิดีโอสุดท้ายกัน ก็คือเรื่องคำนาม คำนามในภาษาอังกฤษเรียกว่า nouns ออกเสียงพร้อมกันดูนะคะ nouns nouns แปลว่าคำนามค่ะ แล้วคำนามในภาษาอังกฤษนั้นมีอะไรบ้าง ไปทบทวนกันดีกว่า คำนามมีอะไรบ้าง อันแรกค่ะ เราเรียนไปคาบที่แล้วนะคะ ก็คือ common nouns คำนามทั่วไป คำนามทั่วไปก็คือคำนามที่บอกถึงการเป็นคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ความคิดต่างๆ โดยที่ไม่ได้ระบุว่าสิ่งเหล่านั้นชื่ออะไรบ้าง ไม่ได้บอกไปเลยว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนี้ สิ่งนี้เป็นอย่างนั้น โอเค สิ่งที่สองนะคะ ก็คือ proper nouns proper nouns คืออะไร proper nouns คือคำนามชี้เฉพาะค่ะ คำนามชี้เฉพาะนี้ก็คือจะเป็นการระบุสิ่งต่างๆ โดยระบุชื่อลงไป เราลองไปดูตัวอย่างกันค่ะ ว่าเราเข้าใจเรื่อง proper nouns ขนาดไหน Proper nouns ค่ะ proper nouns มีอะไรบ้าง อันแรกค่ะ person person ก็ดูจะเหมือนเป็นกับคำนามทั่วไปเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ คำนามชี้เฉพาะเนี่ยเราจะต้องระบุลงไปด้วยว่าคนนั้นชื่ออะไร เด็กผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร เด็กผู้ชายคนนั้นชื่ออะไร อย่างเช่นคุณครูบัว คุณครูบัวชื่อครูบัว ถ้าเป็นครูเฉยๆก็จะเป็นคำนามทั่วไป แต่ถ้าบอกชื่อด้วยก็คือครูบัวก็จะเป็นคำนามชี้เฉพาะเป็นต้นค่ะ อย่างที่สองค่ะ animals animals หมายถึงสัตว์ เราจะรู้ได้ไงว่าสัตว์มันต่างกันยังไงล่ะคะคุณครูบัว อ๋อ ก็คือสัตว์เนี่ยถ้าจะเป็นคำนามชี้เฉพาะก็ต้องระบุชื่อค่ะ เช่นที่บ้านของคุณครูบัวเนี่ยมีน้องหมาตัวหนึ่งชื่อนิน ก็คือน้องหมาหรือสัตว์สุนัขเนี่ยก็คือเป็นคำนามทั่วไปค่ะ ส่วนชื่อนินก็เป็นคำนามชี้เฉพาะที่ระบุว่าหมาตัวนั้นชื่อนิน อันที่สามค่ะ things ก็คือสิ่งต่างๆ หรือจะเรียก objects ก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างรูปอันนี้ก็คือ dictionary ใช่ไหมคะ dictionary หรือพจนานุกรม พจนานุกรมเนี่ยเราไม่ได้ระบุว่าเป็นพจนานุกรมอะไร แต่ถ้าจะให้ระบุลงไปเป็นคำนามชี้เฉพาะก็เช่น พจนานุกรมไทยอังกฤษ เป็นต้นค่ะ อันที่สี่ค่ะ places ก็คือสถานที่ค่ะ สถานที่มีอะไรบ้าง สถานที่ก็อาจจะเป็นวัดค่ะ แต่ถ้าจะวัดที่จะเป็นคำนามชี้เฉพาะได้ก็คือเช่น วัดกก ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะ ก็คือวัดกกนั่นเอง อย่างที่ห้าค่ะ idea idea เนี่ยก็คือจะหมายถึงความคิด ความรัก ความเป็นมิตรภาพ ความซื่อสัตย์ อย่างเงี้ยสามารถเรียกว่าเป็นไอเดียก็คือความคิดได้หมดเลย คือเป็นคำนามเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้แปลว่าเราสัมผัสมันได้นั่นเองค่ะ ไปดูที่คำนามที่นักเรียนน่าจะรู้จักกันดีกว่า คำแรกค่ะ วัดกก School School คือคำนามทั่วไปใช่ไหมคะ ก็คือแปลว่าโรงเรียน แต่ถ้าเติมวัดกกไปข้างหน้าก็คือโรงเรียนวัดกก ฉะนั้นก็กลายเป็นคำนามชี้เฉพาะทันทีเลย อย่างที่สองค่ะ Lorry the dog Lorry the dog สุนัขชื่อลอรี่ ถ้าเป็น dog เฉยๆ ก็คือจะเป็นคำนามใช่ไหมคะ คำนามทั่วไป แต่ถ้าเติมลอรี่ที่แปลว่าชื่อสุนัขตัวนั้นเนี่ย ก็จะกลายเป็นคำนามชี้เฉพาะทันที มาดูรูปตัวอย่างดินสอค่ะ อันนี้ดินสอของใครเอ่ย เห็นชื่อไหมคะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือดินสอของศิลา ฉะนั้นก็คือศิลา pencil กลายเป็นว่าดินสอของศิลาอันเนี้ยก็จะกลายเป็นคำนามชี้เฉพาะทันที แต่ถ้าเป็นดินสอเฉยๆก็จะเป็นคำนามทั่วไปค่ะ มาที่ชื่อคนกัน คนนี้ชื่อพัชระกุศสัมกรุดสัมพันธ์ พัชระกุศสัมพันธ์ก็มีแค่คนเดียวในประเทศไทย มีคนเดียวในโลก ฉะนั้นนี่เป็นชื่อของเขาคนเดียว ฉะนั้นก็กลายเป็นคำนามชี้เฉพาะค่ะ ครูตูน Teacher ตูน Teacher ตูนก็มีคนเดียวในโรงเรียนวัดกก ฉะนั้นก็เป็นคำนามชี้เฉพาะได้เหมือนกัน มาดูที่แบบฝึกหัดของเรากันค่ะ Worksheet ที่ สิบห้า แบบฝึกหัดที่ สิบห้า นั่นเอง ให้นักเรียนแยกประเภทคำศัพท์ของคำนามที่กำหนดให้ให้ถูกต้องลงในตาราง แบบฝึกหัดนี้ทุกคนทำลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ ทำใส่สมุดปกอ่อนค่ะ แต่ถ้าใครเริ่มใช้สมุดปกแข็งเป็นวิชานี้ไปแล้วก็ใช้ต่อไปค่ะ ไม่เป็นไร เพราะยังไงเราก็จะใช้สมุดนี้เรียนทั้งปีไปเลย ไปดูกันค่ะว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนช่วยกันแยกประเภทให้ถูกต้อง คำแรกค่ะ อ่านว่า Sarah ลองออกเสียงดูนะคะ Sarah คิดว่า Sarah เป็นคำนามประเภทไหนคะ มีใครเคยได้ยินคนพูดว่า Sarah บ้าง อ่า ถ้าเราเคยได้ยินคำนี้เราก็จะรู้เลยแหละว่าเป็นคำนามชี้เฉพาะหรือคำนามทั่วไป คำที่สองค่ะ อ่านว่า girl repeat after me girl แปลว่า เด็กผู้หญิง ถูกต้องค่ะ คำที่สามอ่านว่าวัดกก วัดกกนี่จะเป็นคำประเภทไหนนะอ่าลองใส่กันดูนะคะ คำที่สี่อ่านว่า hospital hospital repeat after me hospital hospital แปลว่า โรงพยาบาล โรงพยาบาลนี่จะเป็นคำนามชี้เฉพาะหรือคำนามทั่วไปนะคำที่ห้าค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้อ่านว่า lion lion ไม่ใช่ lion นะเด็กๆ อ่านว่า on ไม่ได้ อ่านว่า lion lion แปลว่า สิงโต สิงโตนี่จะเป็นคำนามชี้เฉพาะหรือคำนามทั่วไปคะ เดี๋ยวเราจะตอบลงในตารางที่คุณครูให้ค่ะ คำที่หกอ่านว่า backpack repeat after me backpack Backpack แปลว่ากระเป๋าสะพายค่ะ คำที่เจ็ดแล้วอ่านว่า James ไม่ใช่ James นะคะ เด็กๆ อ่านว่า James James ก็ต้องเป็น ติ๊กตักติ๊กตอกเป็นอะไรนะอะเราเคยเรียกใครว่าเจมไหมคะอ่าเราไปดูคำสุดท้ายกันค่ะคำนี้อ่านว่าพลอย พลอยนี่เป็นชื่อภาษาไทยมากๆเลย แต่ว่าเราสะกดเป็นภาษาอังกฤษอ๋อคุณครูบอกไปแล้วเหรอว่ามันคือชื่อคนอ๋อตายแล้วอย่างนี้ก็สบายเลยสิอ่ะไปดูดีกว่าว่าเราจะเติมในตารางยังไงบ้าง นี่คือตารางที่คุณครูให้ทำค่ะ เป็นคำนามทั่วไป common nouns กับคำนามชี้เฉพาะ proper nouns คำแรกค่ะ Sarah Sarah นี่จะเป็นคำนามประเภทไหนคะอ่าเป็นคำนามชี้เฉพาะใช่ไหม เพราะว่าเป็นชื่อคน เวลาเราจะทำเนี่ย เราควรจะขีดคำที่เราจะใส่ก่อน Sarah เราก็ขีดแล้วเราก็ค่อยเอามาเติมในช่องว่า Sarah ถูกต้องค่ะ พอจะเห็นจุดสังเกตอะไรได้ไหมคะเด็กๆ ส่วนใหญ่คำนามชี้เฉพาะเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ แบบนี้ก็ง่ายเลยใช่ไหมเด็กๆ แต่ไม่ได้แปลว่าเป็นแบบนั้นเสมอไปนะ บางทีคำบางคำเช่นเดือนหรือวันในภาษาอังกฤษอ่ะ เราจะต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นชื่อปุ๊บเราก็เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ในคำนามเหมือนกัน อ่ะ แล้วคำว่า girl ล่ะ เป็นคำนามทั่วไปหรือคำนามชี้เฉพาะ เป็นคำนามทั่วไปนั่นเอง เราก็ขีดคำว่า girl แล้วเราก็เอามาเติมในช่องคำนามทั่วไป แบบฝึกหัดคุณครูทำให้เป็นตัวอย่างเท่านี้นะคะ นักเรียนไปทำที่เหลือเองนะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ให้ทักมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลย หรือว่าจะคอมเมนต์ลงในเพจในโพสต์ก็ได้ค่ะ ก็สำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วในแบบฝึกหัดที่ สิบห้า เรื่อง proper nouns ก็ thank you for your attention ก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจตั้งใจเรียนนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ สิบห้า แล้วก็การบ้านของสัปดาห์นี้ที่เรียนไปทั้งหมดคุณครูจะเฉลยให้ในวันพฤหัสบดีที่ แปด กรกฎาคมนะคะทำให้เสร็จก่อนคุณครูเฉลยจะดีมากๆเลย ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ